สวัสดีครับจากร้าน Make Race Shop ครับผมวันนี้รีวิวกับ Honda Civic ติดตั้ง keyless ไปนะครับผมเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานกันครับผม ต่อมาเรามาดูปุ่ม Start นะครับผมกดครั้งที่1นะครับเป็น AC ครั้งที่2เป็นไฟ on นะครับถ้า Start คือเหยียบเบรกกดปุ่ม Start ครับ รถ Start แล้วนะครับผม ในขณะที่รถ Start นะครับผมเรามาดู นี่ครับเหยียบเบรก นะครับแล้วก็สามารถกดล็อกได้นะครับ กดคลายล็อกได้นะครับไปทำธุระได้เลยนะครับผม สามารถ สตาร์ทรถทิ้งไว้นะครับตากแอร์ได้เลยนะครับ ถ้าจะ ดับก็คือเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับผม รถดับแล้วนะครับต่อมาเรามาดูระบบ safety ครับผมตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผม เกิดการโจรกรรมหรือการงัดแงะโดยไม่ถูกต้องนะครับผมนะครับ นะครับ กดปุ่มสตาร์ทครับไฟไม่จ่ายนะครับผมเหยียบเบรก นะครับไซเรนจะทำงานทันทีนะครับผมนะครับถ้าจะให้สตาร์ทได้คือคลายล็อกที่รีโมทที่ถูกต้องนะครับผมกดคลายล็อกครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ท อันนี้เราสตาร์ทติดแล้วนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมระบบ keyless แบบนี้นะครับผมติดต่อได้ที่ร้าน Make Race Shop ครับผมครับ